สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพฤหัสที่ 10 กรกฎาคม 2568 นะคะ ช่องพระดีๆค่ะ EP ที่ 79 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จนะคะ เป็นสายวังนะคะ แบ่งปันองค์ละ 200 นะคะ แล้วก็ 250 นะคะ แล้วก็องค์ละ 300 นะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็มีแบบโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ทุกรายการ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยนะคะ องค์ที่ 1 ค่ะ นี่นะคะจะเป็นสมเด็จด้านหน้าก็จะลงเป็นทาทองนะคะ แบ่งปัน 200 บาทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพระกิ่งนะคะ แล้วก็ประดับพลอยค่ะ แถวที่ 1 นะคะจะเป็น 200 บาทนะคะ หมายเลข 2 ค่ะ ปิดจองนะคะ ตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลข 2 ก็จะเป็นพระกิ่งนะคะ หมายเลข 3 ค่ะ จะเป็นสมเด็จเบญจรงค์นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังพระกิ่งค่ะ หมายเลข 4 นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นชุดนะคะที่เหลือจาก EP เดิมนะคะนำมาแบ่งปันใหม่นะคะ หลังจะเป็นพระกิ่งนะคะ หมายเลข5ค่ะ จะเป็นขั้วโตนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลข6ค่ะ จะเป็นสมเด็จ ไพ่ตองนะคะ แบ่งปันที่200บาทเหมือนกันนะคะ หมายเลข7ค่ะ หมายเลข8นะคะ เริ่ม องค์ที่8นะคะ จะเป็น250บาทนะคะ จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อแก้วนะคะ องค์ละ250นะคะ หมายเลข9ค่ะ จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ เป็นสีขาวนะคะ แถวที่2นะคะ จะเป็น250บาทนะคะ แถวที่1 200ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ10ค่ะ จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ250บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นใสแบบนี้เลยนะคะ11ค่ะ จะเป็นไกเซอร์นะคะ 250 บาทเหมือนกันนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น หลังชฎานะคะ12ค่ะ จะเป็นไกเซอร์นะคะ เป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ แบ่งปัน 250 บาทเหมือนกันค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ ติดแบบนี้เลยนะคะ13ค่ะ จะเป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ จะเป็นสีทองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นทาทอง ไปนะคะ เป็นหมายเลข 14 นะคะ จะเป็นแม่เหล็กดูดติดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ จะเป็น เนื้อสีดำนะคะ จะเป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ ด้าน หน้าก็จะเป็นทาทองนะคะ เป็นเนื้อดำนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข 15 นะคะ เริ่มต้นองค์แรกนะคะ เป็นองค์ละ300นะคะ เป็นสมเด็จแก้วนะคะ หมายเลข15ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ ประดับพลอย โทษทีค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ข้างหลังจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ16ค่ะ หมายเลข16นะคะ จะเป็นพิมพ์ใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลังก็จะเป็นปู่ทวดค่ะ แล้วก็มีหลังเป็นหยกแดงนะคะ300 บาทนะคะ แบ่งปันนะคะ17ค่ะ นี่นะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นทาทองนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ 18ค่ะ จะเป็นสีแดงนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ หมายเลข18นะคะ จะเป็นสมเด็จโตแล้วก็จะมีหยกเขียวนะคะ แบ่งปันที่300บาทนะคะ19ค่ะ นี่นะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ เป็นเนื้อแก้วนะคะ มีไม่มากนะคะ หลังจะเป็นสมเด็จโตค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ20ค่ะ จะเป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ จะเป็นทาทองนะคะ เป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ ดูดติดได้ทุกองค์นะคะ นี่นะคะ หมายเลข20ค่ะ เป็นดูดติด ข้างหลังนะคะ จะเป็นพระกิ่งนะคะ21นะคะ จะเป็นองค์ใหญ่เลยนะคะ หลังก็จะเป็นพญานาคคู่นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ แล้วก็เป็นพระพุทธค่ะ22นะคะ22นะคะ จะเป็นสมเด็จ ข้างหลังจะเป็นชุดเบญจภาคีนะคะ พระรอดพระซุ้มกรนางพญานะคะ ผงสุพรรณค่ะ หมายเลข22นะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ 23ค่ะ จะเป็นสมเด็จ เนื้อสีดำนะคะ เป็นเนื้อแก้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ แล้วก็เป็นหยกแดงค่ะ24ค่ะ จะเป็น สมเด็จนะคะ ด้านหน้าจะเป็นสมเด็จแล้วก็ ช้างคู่ปลาคู่นะคะ เป็นสมเด็จเนื้อว่านนะคะ หลังจะเป็นสมเด็จโตค่ะ แล้วก็เป็นหยกเขียว หมายเลข25นะคะ ช้างคู่ปลาคู่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะคะ แล้วก็จะเป็นหยกเขียวค่ะ ประดับพลอยนะคะ สวยๆนะคะ26ค่ะ ช้างคู่ปลาคู่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพระพุทธนะคะ แล้วก็เป็นหยกเขียว ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ มีปลายทางแล้วก็มีโอนค่ะ หมายเลข27ค่ะ ช้างคู่นะคะ ปลาคู่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพระศิวลีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหยกเขียวค่ะ แบ่งปันนะคะ เป็นพระวังหน้านะคะ สวยๆนะคะ ชุดวังหน้านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข28ค่ะ จะเป็นปลาคู่นะคะ แล้วก็เป็นช้างคู่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ แล้วก็เป็นหยกเขียว ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้าย หมายเลข 29 ค่ะ มีทั้งหมด 29 องค์นะคะ หมายเลข 29 ค่ะ จะเป็นสมเด็จแล้วก็จะเป็นพระศิวลีนะคะ จะเป็นซ้อนแบบนี้นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น 2404 ค่ะ หลังจะเป็นตัวเลขนะคะ 2404 นะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมี 29 องค์ แถวที่ 1 นะคะ จะเป็นองค์ละ 200 บาทนะคะ แถวที่ 2 นะคะ จะเป็น 250 ค่ะ แถวที่ 3 ที่ 4 นะคะ จะเป็น 300 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีปลายทางแล้วก็มีโอนค่ะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะ ในวันถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ